เดี๋ยวเฟซไปโอเคส่งมาให้ดูในเฟซนะ เต้นจนหิวแล้วเนี่ย บ้านเขตเหมือนกัน เข้ามาจะออกก่อนจะออกก็ได้นะคะแต่ว่า ยิ้มก่อน ต้องยิ้มให้เราก่อนนะคะ เพราะว่าเรานัดยิ้มนะคะวันนี้ น่ารักขอบคุณนะคะ ไปไป น่ารักขอบคุณนะคะ พูดตอนนี้ไม่กลัวหรอกแต่ว่าดึกๆห้ามพูด โย่ รอกลับไทย งั้นก็เอาปลาที่ฮ่องกงมาฝากด้วย เอาปลาที่ฮ่องกงมาฝากด้วยค่ะ ยิ้ม หวานมาก ขอบคุณแซ่บ MC พอยขอบคุณนะคะ หรือว่าจะเป็นสมเกียรติดี ถึงเตี้ยแต่ก็ทำให้เพลียได้ทำไมพี่ต้อม อ๋อ บอกแล้วว่าเราสายอ่อย เรารู้ค่ะเราเรียนมา